สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นการรีวิวตัวละครวีวีกับเลออนนะครับซึ่งได้ปลด EX Plus เมื่อวันศุกร์นะครับ ซึ่งผมก็เสาร์อาทิตย์ไม่ว่างนะฮะก็เลยเพิ่งจะได้ทำคลิปวันนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเรามาเริ่มกันที่วีวีเลยนะครับ วีวีนะครับ จากตอนแรกเนี่ย ถ้า EX เนี่ย จะเรียก Meteor มาแค่ชุดเดียวนะฮะแต่ถ้าเกิดทำม่วงแล้วเนี่ย จะเรียก Meteor มา 2 ชุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน command ตีเลือดให้เป็นการโจมตีด้วยไฟ 2 ชุดนะครับ แล้ว damage splash ข้าง ส่วน skill Focus นะครับ จากของเดิมเนี่ยแค่เพิ่ม buff ให้ตัวเอง เพิ่ม Brave ให้ตัวเองนะฮะ มาเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็น เติม Brave แล้วก็จบด้วยการใช้ skill ไฟนะครับ ใส่ monster ตัวเดียว ทีนี้เราก็มาดูถึง AF กันนะครับ AF เนี่ยจะยืนพื้นที่ buff Attack Speed นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม Attack 20% กับ Speed 10% เมื่อ เราใช้ skill buff ตัวเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะหาให้ดีที่สุดก็จะเป็น buff Attack Speed คู่กับชาร์จ skill ไฟนะครับ เท่ากับว่า skill ไฟเนี่ยจากที่เราใช้ได้แค่ 9 ครั้งจะเป็นใช้ได้ 12 ครั้งนะฮะ ซึ่งผมหาแล้วก็ไม่ออกเหมือนกันฮะ ออกแต่ buff Attack Speed กับอย่างอื่น ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับใครชอบวีวีก็ทำม่วงได้นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่อวยจริงๆ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ มาช้าไปนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงพระเอกของงานนะครับ เลออน เลออนนี่เราจะมาเริ่มที่ AF เลยนะครับ AF เนี่ยก็จะเหมือนเดิมครับ Attack 108 คู่กับ Boost หรือ Attack 108 คู่กับ Max Wave 330 นะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน แต่ผมนะชอบแบบใช้ Boost มากกว่านะ เพราะว่า มันได้เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วอนาคตเนี่ยยังมีบอร์ดอีก 3 บอร์ดทำให้ค่า status พื้นฐานเนี่ยมันสูงกว่าเดิม พอมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันก็ได้เยอะกว่าเดิมนะฮะ ผมก็ยังหาไม่ออกได้คู่เดียวเหมือนกัน ทีนี้เราก็เข้ามาดูกันในเกมเลยนะครับ สำหรับจุดเด่นของเลออนก็คือถ้า monster ตัวไหนเนี่ยโจมตีแบบไม่มีธาตุ มันจะดูดการโจมตีเป็นการเติม Brave ให้ปาร์ตี้นะครับ ซึ่งการที่จะได้ buff นั้นก็คือใช้ท่า EX นะครับ หลังจากใช้ท่า EX แล้วเนี่ยจะทำให้เราได้ buff 4 turn นะครับ ส่วน skill 1ของเลออนนะฮะก็จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็ damage splash ข้างนะครับ ส่วน skill 2โจมตีเป็นเป้าหมู่ แล้วก็ damage หาร หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ย ค่า damage ที่ได้เนี่ยจะมาเติมเป็น Brave ให้กับตัวเลออนนะฮะพูดผิดนะขออภัย เติมเป็นเลือดให้กับเลออนนะฮะถ้าเกิดเลือดของเลออนเต็มเนี่ยก็จะเป็น แบ่งข้างไปที่ปาร์ตี้ให้นะครับ ซึ่ง buff ของจากท่า EX เนี่ยมันจะมีแค่4 turn อันนี้นะฮะ Black Knight ส่วน buff ประจำตัวเนี่ยก็คือ Dark Knight อันแรกนะฮะ buff จาก Dark Knight เนี่ยได้จากการกด skill 1กับ2นะครับ ซึ่ง การที่จะเลี้ยง buff ของเลออนเนี่ย เริ่มแรกอาจจะถ้าเกิดมี Brave แบบนี้ ก็กดตีเลือดไปก่อนก็ได้ครับ หรือกด skill เลยก็ได้ แต่ว่าตัว buff ประจำตัวเนี่ยมันยังเหลือเยอะอยู่ผมเลยไม่ได้กดนะฮะ หลังจากเมื่อกี้ที่ผมกดตีเลือดไปธรรมดาทีนึงแล้วนะฮะซึ่งเกจ EX ของเลออนเนี่ยมันรีค่อนข้างไว ใช้ skill ประมาณ2ครั้งแล้วก็ตีเลือดธรรมดา1ครั้งเนี่ยเกจ EX ก็จะเต็มแล้วนะฮะ อันนี้เมื่อกี้ผมตีเลือดธรรมดาไปนะฮะเกจเกินครึ่งหลอด พอเราใช้ skill ไปเกจมันก็จะปริ่มๆนะฮะก็สามารถกดตีเลือดธรรมดาได้ พอ monster โจมตีมาแบบไร้ธาตุก็จะเป็นการเติม Brave ให้ปาร์ตี้นะครับ buff จากท่า EX ของเลออนเนี่ยจะใช้ไม่ได้ผลกับ monster ที่โจมตีเป็นธาตุ โจมตีแล้วมีธาตุเป็นหลักนะฮะอันนั้นคือจะไม่ป้องกันอะไรเลย เนี่ยเมื่อกี้ผมใช้ skill ไปนะฮะมันก็จะปิ่มๆแบบนี้แล้วเราก็กดตีเลือดอีกทีหนึ่งเกจ EX ก็จะเต็มพอดีนะฮะ แล้วตัว buff จากท่า EX เนี่ยก็จะเหลือ1พอดี พอเรากดใช้ EX ปุ๊บ มันก็จะ จาก1ก็กลายเป็น4เหมือนเดิมเราก็วน loop อยู่แบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าการโจมตีของ monster ถ้าเกิด มี debuff ใส่เราเนี่ยฮะ มันก็จะติด debuff นะครับ ไม่สามารถกัน debuff ได้ นี่ฮะ การโจมตีเติม Brave แต่ debuff ก็ยังติดอยู่ นี่ฮะแล้วเราก็วน loop skill กับท่า EX ได้ ซึ่งถ้าเกิดเจอบอสที่ตี Brave ประมาณ 4-5 ที แล้วค่อยจบท้ายด้วยการตี HP เนี่ย แต่ว่าเป็นการโจมตีธรรมดาเนี่ย มีเลออนไว้เนี่ยไม่ต้องกลัวโดนเบรกแล้วก็ไม่ต้องกลัวตายแน่นอนฮะ ถามว่าเลออนเก่งไหม ก็เก่งสำหรับ monster ที่การโจมตีแบบไม่มีธาตุเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดการโจมตีที่มีธาตุเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ส่วน skill 2 ของเลออนนะฮะ ก็จะเป็นการโจมตีหมู่แล้วก็ยัด debuff ให้กับ monster ด้วยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ยัด debuff Sap ซึ่งทำหน้าที่ดูด Brave ของ monster คล้ายๆกับ debuff พิษนะครับ ซึ่งก็มีประโยชน์มากเหมือนกัน ที่เหลือเราก็ต้องคอยเลี้ยง buff ให้ดีๆนะครับ buff Dark Knight กับ Black Knight เนี่ยอย่าให้หลุดนะฮะ การเล่นเลออนก็จริงๆไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดเรา จำพวกวน loop skill ได้ แล้วก็รู้ว่าจังหวะไหนควรตีเลือดหรือว่าใช้ skill อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเล่นสนุก อีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมชอบเลออนนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ EX มาใหม่ๆแล้ว เพราะว่าผมเอาไปเล่นที่หอคอยชั้น 5 มันช่วยทีมได้เยอะมาก ทำให้เราไม่ต้องกลัว มอนที่ตี Brave มาหาเรา อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจนะว่าจะม่วงมันไหม แล้วแต่คนชอบนะครับตัวนี้จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยว วันพรุ่งนี้ก็น็อกติกก็เข้าแล้วนะ บางคนอาจจะมีหินน้อยหนังสือน้อย อาจจะทำเลออนแล้วไม่คุ้มก็จะรอทำน็อกติดกันอะไรอย่างนี้นะครับ ผมลืมบอกเพื่อนๆไป2อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือ skill EX เนี่ยหลังจากที่เลออนโจมตี monster แล้วเนี่ยจะแปะ debuff แพ้ธาตุมืดให้กับ monster ทั้งหมด4 turn นะครับ ส่วน skill 65 เนี่ยทำให้ปาร์ตี้เราเนี่ยสามารถโจมตีธาตุมืดได้แรงขึ้นนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมจะใช้ skill EX ก่อนนะครับ แล้วค่อย มากด skill 65 นะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้กับปาร์ตี้นะครับ สำหรับการรีวิว Leon กับ Vivi ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้กำลังใจผมง่ายๆก็แค่กดไลค์คลิปนี้นะครับ กด Subscribe ผมนะครับ แล้วก็กดติดตามผมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ และคลิปหน้าเนี่ยผมจะรีบอัพให้เร็วที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ